ยี้กับสายฝนชีช้าง ถ้าให้นึกถึงซุปตาชายที่แฟนๆอยากรู้ความเคลื่อนไหวมากที่สุด หนึ่งในนั้นจะต้องมีหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ค่ะ เพราะไอจีก็ไม่ค่อยอัพ แต่ยังดีที่ตอนนี้ละครเลือดรักทรนงกลับมาออกอากาศทุกวัน ให้แฟนๆได้คลายคิดถึงกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆของหนุ่มโป๊ปมาขยี้ เรียกว่ามานำเสนอดีกว่าค่ะ ให้แฟนๆได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน
คิดถึงพี่อยู่เหรอจ๊ะ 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 แต่ถ้าคราวนี้ฉันชนะเนี่ย เธอต้องยอมเรียกฉันว่าพี่ ตกลงไหม
ได้เห็นพี่รามคุณชายเอาแต่ใจแต่ขี้อ้อน ในละครเลือดรักทรนงที่กลับมาออกอากาศทุกวัน ก็ทำให้แฟนๆหายคิดถึงหนุ่มโป๊ปไปบ้างนะคะ เพราะไอจีส่วนตัวก็ไม่ค่อยอัพ ล่าสุดก็คือลงรูปอวยพรปีใหม่ ก่อนวันเกิด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนู่น และรู้กันดีว่านานๆทีหนุ่มโป๊ปจะออกงาน แต่ถ้าออกงานก็มักจะเป็น ถูกต้องแล้วค่ะ งานบุญ วันนี้เลยขอนำภาพบรรยากาศล่าสุดของการไปร่วมงานบุญของหนุ่มโป๊ปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ให้แฟนๆได้อนุโมทนากันค่ะ กับงานบุญเดินวิ่งการกุศล สี่สิบห้า โพธิญาณ Charity Run สองพันยี่สิบสาม ที่วัดนิมิตโพธิญาณ พระอาจารย์ตุ๋ยกฤษกิติยาโน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งนอกจากหนุ่มโป๊ปแล้วก็ยังมีผู้จัดละคร นักแสดง และคนในวงการบันเทิงคนอื่นๆไปร่วมงานด้วยค่ะ งานนี้ได้ยอดบริจาคไม่เป็นทางการประมาณ หกล้านห้าแสนบาท ซึ่งจะนำไปช่วยเหลือ แปด โครงการค่ะ เช่นมูลนิธิเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทย วัดพระบาทน้ำพุ และหลังเสร็จจากทำบุญ วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ หนุ่มโป๊ปก็กลับมาเข้ากองละครพรหมลิขิตคิวแรกของปี กับสาวเบลล่า ที่เพิ่งกลับจากทำบุญที่สปป.ลาวเมื่อวันเสาร์เช่นกัน และหลังจากนี้ก็จะเร่งถ่ายทำต่อกันเต็มที่ แฟนๆได้ฟังอย่างนี้ใจฟูแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างรอพ่อเรืองพ่อฤทธิ์ในพรหมลิขิต ก็ดูพี่รามในเลือดรักทรนงกันไปก่อนนะคะ หล่อเหมือนกันค่ะ หรือจะเถียง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง